สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องนี้เราก็นำทุกเรื่องราวมาพูดคุยกันนะ โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกปฏิบัติด้านจิตใจเนี่ย มีความสำคัญเพราะถ้าจิตไม่ดีซะแล้วเนี่ยมันก็ส่งพลังงานอะไรต่างๆที่ไม่ดีออกมาอย่างเช่น ด้านวาจาด้านความประพฤติทางกายนะเราจึงต้องมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกกันตั้งแต่จิตใจภายในถ้าจิตใจมันดีซะแล้ว มันก็จะพูดดีมันก็จะทำแต่ในสิ่งที่ดีถ้าจิตใจไม่ดีมันก็ทำสิ่งไม่ดีนะครับ ที่ผมคิดอย่างนี้ได้เพราะว่าผมก็คิดตามพระพุทธเจ้านั่นแหละที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นสอนด้านจิตใจ ให้เอาจิตเข้าถึงในธรรมคำสั่งสอนนะครับอย่ามัวแต่ท่องตำราอย่างเดียวแล้วไม่ได้ดูว่าเอาจิตเข้าได้หรือยังถ้าเอาจิตเข้าไปปฏิบัติหรือนักปฏิบัติถึงแม้จะยังเข้าไม่ถึงเนี่ยก็จะมีความเข้าใจนะครับว่า องค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงต้องการอะไรเขาเรียกว่าทราบพุทธประสงค์นะฮะพุทธประสงค์ในพระพุทธศาสนาจุดสูงสุดก็คือการเข้าสู่พระนิพพาน พุทธประสงค์ในการที่พระพุทธเจ้าให้เราฝึกสมาธิก็คือให้ใจสงบสงบไปถึงไหนสงบไปถึงฌานสี่นะฮะทีนี้วิธีปฏิบัติก็มีมากมายกสิณผมพูดมาแนะนำมาหมดแล้วจริงๆใน YouTube ก็มีเยอะแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยก็เป็นแนวที่ผมปฏิบัติตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาซึ่งเป็นแนว ย่อๆกระชับเป็นทางลัดนิดนึงนะครับที่จะให้เราเข้าใจง่ายจำง่ายไม่เฝือ มโนมยิทธิอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าหลายๆท่านสนใจกันมากเลยใช่ไหมครับ แต่ น่าเสียดายที่ท่านไม่สามารถฝึกเองได้ต้องไปพบ ที่สำนักต่างๆต้องมีผู้แนะนำอยู่ตรงหน้า แต่ผมเคยทำคลิปมานะครับ ทดลองดู โดยที่ไม่มีผู้แนะนำตรงหน้าพอผมคิดมาคิดไปพิจารณาดูแล้วหลายตลบ คงจะ ยากลำบากต่อผู้ฝึกใหม่ผู้หัดใหม่เพราะว่ากำลังใจเขาจะเฝือเขายังไม่สามารถที่จะคุมกำลังใจให้อยู่ในจุดที่ผมบอกไปได้ผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนแล้วก็ น่าจะเดือนที่แล้วหรือไงเนี่ยเกี่ยวกับมโนมยิทธิ วันนี้เลยนะครับผมจะขอ นำมโนมยิทธิแบบ เกือบจะเต็มกำลังผมไม่กล้าพูดว่าเต็มกำลังเกือบจะเต็มกำลังแล้วกันเพราะเป็น ผมนำมาจากที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนแบบเต็มกำลังนั่นแหละแล้วผมลองมาทดสอบปฏิบัติของผมเอง นะฮะผลที่เกิดขึ้นเป็นที่น่าพอใจ ผมว่าผมเคยเล่าไปแล้วด้วยใน ประสบการณ์ที่ผมออกมายืน นอกร่างกายตัวเองเห็นตัวเองนอนอยู่นะครับแล้วก็ไปพบเจอสิ่งต่างๆนะฮะก็นี่แหละครับวิธีปฏิบัติที่ผมขอพูดคลิปนี้ให้ ชัดเจนเลย นะฮะหลังจากสวดมนต์แล้วนะครับจำให้ดีนะครับ การจะทำฝึกสมาธิอะไรก็แล้วแต่เราต้องมาจากความดีเป็นพื้นฐานความดีถึงแม้จะยังไม่เป็นอรหันต์เนี่ยเราก็ต้อง ค่อยๆปฏิบัติไปแล้วมาฝึกด้านนี้ด้วยอันนี้เป็นการฝึกสายวิชาพิเศษนะครับเป็นการฝึกสายวิชาพิเศษอย่าเพิ่งเอาไปรวมกับตำรับตำราอะไรต่างๆไม่เอาคนละเรื่องกันนี่ผมกำลังคุยในช่องนี้เกี่ยวกับการฝึกพิเศษแบบมโนมยิทธิเกือบจะเต็มกำลังผมว่าไปนอกคอกเองถ้าใครสนใจอยากทำเองได้ไม่ต้องมีผู้แนะนำตรงหน้า หลังจากสวดมนต์ภาวนาแล้ว ให้ท่าน กำหนดลมหายใจอานาปานสติ พุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ตามที่ท่านถนัด พอจิตท่านเรียบแล้วให้ท่านเปลี่ยน จากคำภาวนานะพุทโธธัมโมสังโฆเป็นนะมะพะทะ ระหว่างที่ภาวนานะมะพะทะไม่ต้องกำหนดลมหายใจนะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ นึกถึงคำภาวนาอย่างเดียวนะมะพะทะภาวนาไปเรื่อยๆ บางคนภาวนารัวเป็นปืนกลก็ไม่เป็นไรบางคนภาวนาช้าๆก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปตามธรรมชาติภาวนาแบบนี้ไปให้ใจเรามันมีความละเอียดขึ้นไปตามลำดับชั้น ไม่ว่าจะอยู่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ปล่อยมันอาการจะเกิดขึ้นอย่างไรเหมือนกับการฝึกสมาธิ ขั้นอื่นๆเหมือนกันแบบอื่นๆแต่นี่เราเปลี่ยนจากการปฏิบัติอื่นๆนั้นมาเป็นนะมะพะทะส่วนอาการที่เกิดขึ้นในระหว่างอยู่ในสมาธิขั้นต่างๆเหมือนกันทั้งหมด นะครับเปลี่ยนแค่คำภาวนาพอมาถึงฌานที่4เราจะรู้ได้อย่างไรว่าถึงฌาน4มันจะเริ่มไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ไม่รู้สึกสัมผัสภายนอกทางกาย ไม่ได้ยินเสียง ไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจจริงๆแล้วหายใจเราจะเริ่มรู้สึกว่า ตัวเราออกมายืนข้างกายหยาบของเรา ทำให้ถึงตรงนี้ก่อนแล้วยังไม่ต้องกำหนดอะไรมาก ทำตรงนี้ก่อนได้อย่างไรแล้วคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเพราะว่าผมปฏิบัติแบบนี้มาก็ออกมายืนข้างตัวเราเองนี่แหละ นะครับ มันเป็นมโนมยิทธิแบบเต็มกำลังผมพูดแบบกระชับเอาแค่ขั้นตอนขั้นที่1นี้ก่อนนะครับให้ปฏิบัติตามนี้ปฏิบัติไปแบบคนโง่ๆไปก่อนสมมุติว่าโง่แล้วกันจริงๆแล้วท่านผู้ชมเพื่อนๆของผมมีความฉลาด แต่การปฏิบัติบางอย่างเราต้องทำเหมือนไม่รู้อะไรเลยแล้วทำตามนี้ ปฏิบัติตามนี้ผมยืนยันว่าไม่มีผลเสียนะครับไม่ต้องกลัวตายถ้ากลัวตายไม่ต้องปฏิบัติสมาธิ นะครับไปพระนิพพานไม่ได้ แต่ก่อนที่จะมากำหนดลมหายใจพุทโธเปลี่ยนเป็นนามปะทะให้เราใช้กำลัง จากการวิปัสสนาญาณร่วมมาด้วย นะครับแล้วพอถึงฌานที่4เนี่ยท่านจะทราบว่าสิ่งที่ผมพูดมานั้นเป็นจริงหรือไม่อย่างไรก็นำมาแนะนำกันเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องทำ แบบนั้นแบบนี้อะไรที่ชอบ ก็ลองนำไปปฏิบัติดูผมไม่ให้ท่านปฏิบัติไปอบายภูมิอย่างแน่นอนเพราะผมก็เป็นลูกหลานหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็เหมือนเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะการฝึกตัดกิเลส เป็นหลัก การฝึกกำลังสมาธิความรู้ความสามารถพิเศษเป็นรองนำทุกอย่างมาเป็นปัจจัยเป็นกีฬาสมาธิส่งเสริมในการที่จะให้เราหลุดพ้นได้ ไวขึ้น มันเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ จะบอกว่าปฏิบัติความรู้พิเศษแล้วไปสู่นรกมันไม่จริงหรอกมันเอาอะไรมาคิด นะครับเอาสมองส่วนไหนมาคิด ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วลงนรกก็มันถือศีลไม่ครบอ่ะมันก็ต้องลงนรกสิต่อให้เหาะเหินเดินอากาศดำดินได้แค่ไหนมันไม่ถือศีล นะครับมันเป็นฌานโลกีอยู่ มันก็มีโอกาสพลาดลงนรกอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้นการปฏิบัติคุณสมบัติพิเศษไม่ใช่ปฏิบัติแล้วไปลงนรก ยกเว้นว่ามันไม่รักษาศีลตั้งแต่ต้นแล้วมันไม่รักษาจิตนำจิตให้สู่การเป็นอริยะ เจ้าขั้นต้นก็คือพระโสดาบันถ้านำจิตเข้าสู่การเป็นอริยะเจ้าขั้นต้นพระโสดาบันได้มันจะไปลงนรกได้อย่างไรแล้วมาฝึกคุณสมบัติพิเศษด้วยนะครับขอให้ใช้ปัญญาพิจารณาไต่ตองมองถึงความเป็นจริงวางตำราไว้บ้างอย่าท่องตำราแล้วมาเถียงตามช่องต่างๆอันนี้ไม่เอานะครับ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านลองค่อยๆคิดและลองปฏิบัติกันดูสำหรับท่านที่ชอบท่านที่ไม่ชอบเลื่อนผ่านไปหรือไปดูคลิปอื่นๆนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีความโชคดีมีความสำเร็จทั้งโลกทั้งธรรมสวัสดีครับ